สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมมิสเตอร์ชัดทีวีนะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันมีชื่อเกมว่าเออเดทบายเดลไลท์นะครับใช่ครับท่านผู้ชมครับเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับโอเคแต่ผมจะเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับตัวเราก็เป็นแบบว่าผู้หญิงนะครับผมเลือกมั่วนะท่านผู้ชมครับถ้าผมเล่นการ์นี้ท่านผู้ชมอย่าสงสัยนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาเมื่อไม่กี่ตายครัพึ่งเล่นเลยนะเออ <c oughs> คือผมเห็นนักแคสเกมหลายคนนะครับเล่นเกมนี้กันเยอะมากนะครับผมก็เลยแบบวา่าลองเล่นบ้างดีกว่าดูน่าสนใจนะครับเป็นเกมปั่นไฟนะครับผมทานผู้ชมครับเอาเดี๋ยวใครโดนตีแล้ววะโอเคเราต้องหาเครื่องปั่นไฟเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเอละเพื่อนกูโดนแล้วถ้าผมจู๊กมั่วหรือว่าอะไรนี่อย่าอย่าดักกูเลยไอ้เสี้ยวอะเอาละเพื่อนกูโดแนแฝงวะไปช่วยเพื่อนหน่อยดีกว่าเราจะไม่ให้เพื่อนเราจะ กูเดียวโอเคเพื่อนเราเราเราต้องไปตัวรอดเราต้องไปตัวรอดโอ้ยมันด่ากลัวเกินอ่ะมันตัวบ้าตัวบออะไรเนี่ยมันคือตัวอะไรวะกูจะตายไมนี่ยโอ้ยหลอนแล้วกูนีดีดีดีอะไรเนี่ยไปดีกันดีกันดีกันโอ้ยโอ้ยตกกูหลาดแล้วเียเอ้ยตกกูหลาดตกกูหลาดโอ้ยโอ้ยเอาไงเนี่ยโอ้โหล้มเลยฟื้นตัวเดี๋ยวต้องกกตัวไหนอะ พื be, ่อนช่วยเขาด้วยเขาโดนตัวอะไรไม่ร okay. okay. ู้จับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโดนแฟนแล้วมึงแฝดตัวหัวอย่าค้ลอนเลยสักโอ้ยน่ากลัวมากสีแมงคตรน่ากลัวโอเคเพื่อนมาช่วยเร็ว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 เรวเร็วเร็วเเร็วเร็วเร็วเเร็วเร็วเร็วเเร็วเร็วเร็วเร็เร็วเรเร็วเร็วเรวเร็วเร็วเ ไปแล้วเฮียโอ้ไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้วเฮียอ๋อมันบาดกูได้ยังไงเนี่ยมันบาดกูไม่ทางอ่ะกูไม่เคยแน่ตายแน่เฮียโอ้ยไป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 นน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 เว้ยละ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 อันนี้เว้ยละอ๊ยอย่าตายนะอย่าตายนะ กูพึ่งเล่นตาแรกเององีโอเคเพื่อนมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนใจยังเพื่อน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 มาแล้วเพื่อนช่วยกูได้เร็วเร็วเร็วดูเพื่อนดิอุ้ยเพื่อนเราล้มท่านผู้ชมครับโอ้ยเฮียพอแล้วเลิกตีกูเถอะโอ้เพื่อนไม่ ัวอะไรนะอ๋อเดี๋ยวอ๋อตัวนี้สามารถสร้างหุ่นจำลองได้กูเกคแล้วกูเกคแล้วเสียงเสียงเฮ้ยหัวใจเต้นระรัวเธอมาหรือเปล่าเธอมาทําให้เราใจเต้นทําไมไอ้ตัวกูฎวดแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวผมมันหลอนนะท่านผู้ชมครับโอ๋อเฮียแสบผัวตกกุหลอดแล้วเฮียเจ๋หลอด อะไรเนี่ยตัวนี้มันทำให้เราเหลอดนั่นเองนะฮะกูเก็ตแล้วโอเค,เคโอเคฟ้ามเครื่องนมนโอ้เพื่อนเราล้นต้องสองเลยว่ะท่านผู้ชมครับโอเคเราต้องไปช่วยเพื่อนว่ะผมมองเห็นเพื่อนตายไม่ได้ท่านผู้ชมครับมันอยู่ไหนวะเชียกูก็ไม่เคยเล่นเลยนะก,กูไม่รู้ทางไม่รู้บ้าไม่รู้บอยเลยแต่ที่ร,รู้เราต้องช่วยเพื่อนมามามา,มา,มา ไอมีีนน่ก็้เจนไอ้โอ๊ยมาช้อนกอ้ยสัตว์มาช้อนกู้เนี่ยมาช้อนกุ้ยมาช้อนกอ่ะมองก่นมองก่นโอเคมาอยู่ทางนู้นมาอยู่นู้นกูเห็นแล้วกูแล้วแอบกันอะไรเนี่ยโอ้สัตว์ปิดติดเออสไลด์สไลด์ดีสไลด์ดีเพื่อนไปเพื่อนเพื่อนสไลด์ดี โอ้ยโก๋อโอ้เฮียกูมองไงเนี่ยมือทาจะตัดมือทาไม่ไหวครับกูจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้โอ้เออมันจับกูไปแล้วเฮียมันจับกูไปแล้วมันจับกูไปแล้วจะเอากูไปไหนเนี่ยฮัลโหลจะเอากูไปไหนตายไหม ไม่เหลือซากโหตายห่าเรียบร้อยโอ้ตายอย่างอนาถได้ๆเจโอเคมาเล่นตาที่สอนนะครับผมท่านผู้ชมครับตานี้ผมจะจริงจังแน่นอนรับรองว่าโหดโหดโหดก็บ้าเลยโอเคมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจเต้นหัวใจเต้นเป็นอะไรเกิดอ่ะ ยี่ยี่ตัวเดิมพี oh, ม่ตัวเดิมพี่ยี hey. ่พี่ตัวเดิมพี่ตัวเดิมคุณไปเลยพีไปดีกว่าท่านผู้ชมครับเราไปดีกว่าเนอะโอเคไปเลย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 เฮ้ยเจอเจอเจอทีมเจอทีมโอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟก่อนนะครับเราเจอเครื่องปั่นไฟแล้วมาสวัสดีเพื่อนเฮ้สวัสดีเธอสวยจังเลยนะวันนี้นี่ยเลยครับจุยนะเออไม่ทราบเฮ้ย ไอ้ป้าไอ้บ้บมึงทำพังทำันไหมดิโอ้มันมามันมาตรงนี้สัสอียเยอยเยีะเยอะเ่ีไอ้เตีกูแล้วสัสเราแนี่ยกูยิบรีบแอบเลยอ้เียกูไม่ออกไปไหนไปดีกว่าเราไม่อยู่แล้วไปติดเป็นนึง โอเคมีคนบาดเจ็บอยู่ตรงหน้าเรานะฮะเราต้องไปช่วยโอ้เพื่อนไม่ฉันต้องช่วยเธอเองฉันจะช่วยเธอเองสมยิงสมยิงแล้วหนีไปไม่ไม่สมยิง,ยง,อ,ยงอย่าทิ้งฉันปไปอย่าทิ้งสปง,งอ๋อมึงอีกแล้วไอ้หน้ากากไอ้หน้ากากแอรวะ ไอ้มันตูวมัน,นตัวเฮี้ยเนี่ยดูไม่ออกเลยแต่ว่าโอ้โหมันหลอหยมากท่านผู้ชมครับไอ้ตาไฟเนี่ยทำไมผีตาไฟตาไฟผีตาไฟมันโหดยังนี้โอ้โหเมียตายครับโอ้อยอะเลือดต้องรอเพื่อนมาช่วยครับผมท่านผู้ชมครับโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนชิบหายเพื่อนกูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้วเพื่อนคนข้างนอกเนี่ยมาช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว เพื่อนจะตายแล้วเดี๋ยวๆแล้วเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนมันเห็นกูไม่ได้แะนอนแยกอยู่นี้แหละเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยว่ะท่านผู้ชมครับโอ้โหโอ้ไม่หนึ่ดูคุณเล่นไม่กี่ตากูจะตายเลยไปอะไรเนี one one. ่ย โอเคท่านผู้ชมครับผมก็เอ่อของการจบคลิปเพลงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับสไครต์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้ผมครับเกมเนทบายเดลัยนะครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสนุกไหมสาบปุบถือว่าเป็นเกมที่แบบผมเพิ่งเล่นนะเว้ยแล้วแบบอาจจะเล่นแบบว่ากากหน่อยนะครับแต่ว่าผมจะพยายามเล่นบ่อยๆนะครับเพื่อเอ่อพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมครับก็บ๊ายบายนะครับเจอคลิปหน้านะแม่